นะครับ อันนี้
มาคิดตังค์ให้ลูกค้ากันนะคะนี่ก็
อ่ะเอา
เริ่มที่
ล้อ 500อ้าว
ล้อ500 ครับ
ครับผมแบต245
แบบ245ครับ
ครับผมสายเส้นละ120
2 3 36อ่ะโอเค แล้วก็
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนั้นเกี่ยวที่ไหน
แล้วก็ต้องลบกี่อัน
เดี๋ยวเอาใหม่ดิ สองอัน
อันนี้อันเดียวเหรอ
เออสองอันสายเอิญอ่ะ
120 2อันลบ120งั้นอ่ะแล้วก็บวกอันนี้
เออ อืม อันนั้นคิดไป100เดียว
100โอเค
นะครับ ดุม500คิดของใหญ่ๆก่อนเนี่ย
ลบ500ครับ
โชค650ยกโชค100
โอ้100
ปั๊ม145ปั๊มดำหยิบออกก่อน
อันนี้
อันนี้คิด8อันนั้นคิด80แล้วกัน
ครับ แล้วก็
อันนี้ก็คิด80เหมือนกันง่ายๆ
2,640ค่ะ
2,640ครับ
500บวก500บวก 650 100บวก80
ทวนอีกทีนะ
2 ชิ้น
ของคงไม่แคบเลย
160
โอ้โหล้อไม่แฟบ
145อันนี้ 100
โดยเฉพาะลาซาด้าดิ
อันนี้
หมดแล้ว
พี่สั่งอะไรมาบ้างว่าลาซาด้าเนี่ย
240
เยอะหมดสั่งอ่ะเลื่อนเจออะไรสั่งหมด
645 2,640
ครับผม